สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทุกๆท่าน เปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองครับพอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับผมก่อนที่เราจะไปทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของท่าน ในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม แล้วก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เราจะมาดูไพ่ในเซตนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่ามีไพ่ใบใดที่เป็นไฮไลท์ใบสำคัญต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างครับ มีไพ่ใบนี้ครับผมนี่คือไพ่เดอะซัน ไพ่เดอะซันนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณมากที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี จากไพ่ยิปซีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ ตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น พอผ่านปีเก่าไปนะครับ เข้ามาสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นสภาพจิตใจของท่านจะดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆนั้นถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุขภาพร่างกายของท่านนั้นจะดีขึ้น ได้รับการรักษาได้หยุกได้ยา พอทานเข้าไปแล้วถูกกับโรคของท่านนั่นเองนะครับ ไม่นานสุขภาพร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมและนอกจากนั้นตัวท่านเองนั้นก็จะมีโชคมีลาภจากการงานด้วยนะครับ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ผมไพ่ใบนี้คือไพ่เดอะซันนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่เดอะซันนั้นยังจะสร้างชื่อเสียงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ให้มีคนรู้จักมีคนยอมรับในตัวของท่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกยังมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับผมที่เป็นไพ่ไฮไลท์ใบสำคัญใบที่สองนั่นเองนี่คือไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของปักแรกของเดือนมกราคมนั้นจะปังมากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญนั้นเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้บ้านและมีโอกาสที่จะได้รถด้วยนะครับน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามใช่ไหมครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าว่าท่านสนใจแล้วแล้วก็โปรดติดตามชมคลิปนี้ฟังคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี้คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นี้บ่งบอกเลยนะครับว่าคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นเมื่อท่านหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะร่ำรวยเงินทองสร้างฐานะให้เป็นเศรษฐีนีได้ไม่ยากนักนะครับเป็นคนที่มีอำนาจบริวารเป็นนักธุรกิจหญิงมือฉกาจประสบความสำเร็จอย่างสูงถึงขั้นเป็นเจ้าของกิจการมีทั้งเงินทองทรัพย์สินมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจเป็นผู้ที่มีรสนิยมดีชอบใช้ของดีมีราคาแต่ใช้เงินอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่จะมุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตการทำงานของท่านนั้นเป็นคนที่ทำงานแบบรวดเร็วว่องไวมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานทำทุกอย่างอย่างไตร่ตรองรอบคอบแม้สามีก็เกรงใจแต่มักไม่ใคร่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวเท่าไหร่นักนะครับ ลักษณะของผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นรู้จักตัวเองดีแล้วก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งหวังไว้จนสำเร็จอยากได้อะไรก็ต้องได้มีความรับผิดชอบสูงมากสามารถที่จะจัดการเรื่องของธุรกิจงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีจัดเป็นคนบ้าสมบัติคนหนึ่งนะครับเรื่องของเครื่องเพชรเครื่องทองก็มีสะสมไว้ไม่รู้จักจบสิ้นมีความยุติธรรมพอสมควรแต่ก็ไม่ยอมเสียเปรียบใครนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ถือว่าคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยนะครับคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับนี่คือไพ่สเตรนไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั่นเองก็เป็นไพ่อีกใบหนึ่งนะครับที่จะตอกย้ำว่าคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีเพียงร่างกายเท่านั้นที่เป็นหญิงแต่ถ้าหากว่าเป็นจิตใจนั้นเป็นคนที่มีความอดทนและก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งพอๆกับผู้ชายเลยนะครับผู้หญิงชาวราศีพิจิกโดยมากนี่นะครับผมจะเป็นผู้หญิงลุยๆจะเป็นผู้หญิงแกร่งนั่นเองนะครับแต่ว่าจิตใจลึกๆของผู้หญิงชาวราศีพิจิกแล้วแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเป็นคนที่มีความอดทนสูงแต่ว่าจิตใจของท่านนั้นก็ไม่ได้แข็งกระด้างนั่นเองนะครับลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความเมตตากรุณา ต่อสัตว์ชอบสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ถ้ามีไพ่สเตรนขึ้นมานั้นก็หมายความว่าคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นอาจจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามานะครับเช่นสุนัขหรือแมวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นนะครับผมจะเป็นคนที่สำรวยสำอางสักหน่อยหนึ่งนะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเนี่ยดูแล้วสะอาดสะอ้านนะครับผมเรียบเรียบในลักษณะแบบนี้แต่งตัวดีนะครับเป็นคนที่ชอบเอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงนั่นเองนะครับผมบางคนนั้นอาจจะใส่เสื้อคอโปโลหรือบางคนนั้นอาจจะใส่เสื้อเชิ้ตในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นคนที่พูดจาต่างๆนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเป็นนักพูดเป็นคนที่พูดดีเป็นคนที่มีเหตุผลในการพูดทำให้ดูน่าเชื่อถือการงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการพูดการคุยการเจรจาการเป็นเซลล์การเป็นฝ่ายขายนี่บอกได้เลยนะครับว่าผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นจะทำงานด้านนี้ได้ดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้านะฮะสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะชนะในการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงานต่างๆนะครับบางทีบางท่านทำธุรกิจการค้าการขายอาจจะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะแต่ตัวท่านเองนั้นก็จะมีกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นลุกขึ้นมาแล้วไปหางานไปสมัครงานนะครับแม้ว่าตอนนี้คนจะตกงานเยอะถ้าหากว่ามีที่ใดก็ตามแต่เขามีการเปิดรับสมัครงานก็จะมีคนไปสมัครกันค่อนข้างเยอะขอให้ผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นได้ใช้ความสามารถของท่านอย่างเต็มที่แล้วท่านจะได้รับการคัดเลือกได้งานใหม่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่อาจจะมีงานทำอยู่แล้วแต่ว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่เพราะว่าที่เดิมนั้นมีแรงกดดันค่อนข้างมากบางท่านนั้นบอกว่าอยู่มานานแล้วโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานก็มีน้อยตัวท่านเองก็เลยอยากจะเปลี่ยนงานขอให้ตัวท่านเองนั้นให้รีบไปหางานไปสมัครงานได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ตัวท่านเองนั้นอย่าเพิ่งลาออกนะฮะเมื่อได้งานใหม่ก่อนค่อยลาออกเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับไพ่ใบนี้ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการงานการแข่งขันการงานต่างๆก็จะดีด้วยนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่ต้องการอยากจะสอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการนี่นะครับผมตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการคัดเลือกด้วยเช่นกันถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับผมนี่คือไพ่หกถ้วยนะครับไพ่หกถ้วยก็หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่จะดีมากๆนะครับในช่วงของปักแรกของเดือนมกราคมแล้วก็ปักแรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางท่านนั้นขายเสื้อผ้าเด็กนะครับ ขายของเด็กเล่น หรือว่าจะเป็นขายของใช้เด็กพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกเสื้อผ้า gift shop ต่างๆของวัยรุ่นนะครับ กระเป๋ารองเท้าของวัยรุ่นในลักษณะแบบนี้ จะมีหน้าร้านหรือว่าจะขายของผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็จะมีคนมาอุดหนุนค่อนข้างเยอะ จะทำให้ยอดขายของท่านนั้นดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นในด้านของสภาพจิตใจของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับผมไพ่ใบนี้ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะครับ และก็ตัวท่านเองนั้นจะมีสเปคอะไรต่างๆ ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ บางทีคำว่าสเปคสูงของท่านนี่นะครับ คนที่อยู่ใกล้ตัวท่านเองนั้นอาจจะทำอะไรแล้วทำให้ท่านหงุดหงิด คือไม่เป็นดั่งที่ท่านต้องการในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ ตัวตนของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ตัวท่านเองนั้นจะค่อนข้างหงุดหงิดง่าย คนที่อยู่ใกล้ตัวเขาจะรู้สึกว่าเอาใจท่านค่อนข้างยากหน่อยนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ และถ้าหากว่าเป็นเรื่องการงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้น อาจจะไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าสเปคหรือว่าความต้องการของท่านนั้นมันสูงมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนะครับผมนี่คือไพ่ The Sun นั่นเองไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณมากที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีเจ็ดสิบแปดใบไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงมากๆเป็นไพ่ที่ให้คุณครอบจักรวาลทุกด้านจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกของเดือนมกราคมนั้นตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เจอหมอที่มีความเชี่ยวชาญกับโรคที่ท่านเป็นอยู่นะครับผมเมื่อตัวท่านเองนั้นเข้ารับการรักษาทานหยุกทานยาแล้วนะครับสักพักหนึ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านจะดีขึ้นและก็อีกไม่นานนะครับหลังจากพักฟื้นแล้วสุขภาพร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมอย่างนั้นนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นยังเป็นไพ่ที่ให้คุณเกี่ยวกับทางด้านของการงานปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวท่านในช่วงปีเก่าที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้ามีไพ่ The Sun แล้วก็หมายความว่ามันจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่ทำงานเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับเช่นเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีคนรู้จักเยอะอยู่แล้วนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของต้นเดือนมกราคมบางทีงานเพลงต่างๆของท่านนั้นอยู่ในช่วงโปรโมทหรือแม้กระทั่งละครต่างๆของท่านนั้นอยู่ในช่วงของการ on air พอดีนั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดกระแสขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วจะส่งผลดีต่อเรื่องการงานของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่มีอีเวนต์ต่างๆมากขึ้นคนที่เป็นนักร้องก็อาจจะมีคอนเสิร์ตต่างๆเยอะมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นจนทำให้ท่านเองนั้นแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแต่ว่าดวงเรื่องการงานดวงเรื่องการเงินของท่านนั้นจะรุ่งมากๆนั่นเองนะครับผมผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ ยังรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่เป็นคนธรรมดา ตัวท่านเองนั้นก็อาจจะมีชื่อเสียงได้นะครับ อย่างเช่นบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นยูทูบเบอร์ทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆนี่นะครับผมอยู่ในช่องของ TikTok หรือว่าจะเป็น YouTube ช่องทางต่างๆของสื่อออนไลน์ในลักษณะแบบนี้ ก็จะมีคนเข้ามาติดตามช่องของท่านมากขึ้น บางทีคลิปของท่านอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่ง กลายเป็นคลิปไวรัลในลักษณะแบบนี้ มีคนติดตามมีคนเข้าไปดูในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง มีคนเข้าไปดูหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน ในลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้น มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงชาวราศีพิจิกที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ ขายของผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็จะมีคนมาติดตามท่านเยอะมากขึ้น มีคนเข้าไปเอฟไปซื้อสินค้าท่านมากขึ้นในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งบุคคลธรรมดานะครับที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะฮะตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับของคนที่อยู่ในที่ทำงาน หรือว่าหัวหน้างานในลักษณะแบบนี้ เช่นบางท่านนี่นะครับผมได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างยากนะฮะหลายๆคนก็รู้นะครับว่างานนี้ไม่ได้ง่ายเลย ตัวท่านเองนั้นตอนแรกๆก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะโดนแกล้งหรือเปล่า แต่ว่าตัวท่านเองนั้นกลับทำสำเร็จในลักษณะแบบนี้ แล้วตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการยอมรับและมีบทบาทสำคัญในองค์กรของท่านในหน่วยงานของท่านสำหรับความหมายของไพ่เดอะซันนะครับไพ่เดอะซันนั้นยังให้เกี่ยวกับทางด้านของโชคลาภอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบางทีบางท่าน ผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่ตกงานว่างงาน หรือว่าต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ท่านก็จะมีโชคได้งานใหม่ดังใจหวัง หรือว่าได้งานที่ดีกว่าเดิม ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่เดอะซันนี่นะครับเป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงด้วยนะครับ คนที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ถ้าว่ามีไพ่เดอะซันอยู่นั้น บอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโชคใหญ่ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอน ถ้ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ที่ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังมีไพ่ใบนี้ครับ นี่คือไพ่สามดาบนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่สามดาบนี่นะครับถ้าหากว่าท่านดูรูปตามหน้าไพ่ดูแล้วหวาดเสียวใช่ไหมครับ มีรูปหัวใจสีแดงๆนะฮะแล้วก็ถูกปักไปด้วยดาบสามเล่ม ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์ของท่านนั้นมีโอกาสที่จะระเบิดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองนี่นะครับผมบางทีอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เครียด หรือว่าบางทีนี่นะครับผมอาจจะมีคนมาคอยกลั่นแกล้งยั่วยุอารมณ์ของท่าน มีโอกาสที่จะประทะคารม มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้ง มีโอกาสที่จะโมโหโทโสขึ้นมาได้ การที่คนเรานั้นตัดสินใจทำอะไร ในช่วงที่เราไม่มีสตินี่นะครับบางทีเรื่องเล็กๆเรื่องง่ายๆอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกเองต้องควบคุมเกี่ยวกับอารมณ์ของท่านให้ดีด้วยนะครับผมไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้บางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราได้ไปทำข้อตกลงทำสัญญงสัญญากันไว้กับใครสักคนหนึ่งบางทีเขาจะไม่ทำตามข้อตกลงไม่ทำตามข้อสัญญาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะผิดหวังนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่สามดาบนะครับ คราวนี้เราไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมแล้วก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่นะฮะก็บ่งบอกว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของต้นเดือนมกราคมนั้นหลายๆท่านนะครับผมมีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหลายๆท่านมีการปรับตำแหน่งใหม่นะครับผมขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมากขึ้นและมีโอกาสที่จะได้อัตราค่าจ้างที่เพิ่มมากขึ้นในลักษณะแบบนี้และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้รับเงินโบนัสเงินพิเศษในช่วงของต้นเดือนมกราคมหรือว่าในเดือนแรกของปีอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญนี่บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาเยอะก็ตามนะครับในช่วงของต้นเดือนมกราคมแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าหลายๆท่านนั้นมีการเดินทางไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือว่าไปท่องเที่ยวหรือว่ามีโอกาสเลี้ยงสังสรรค์อะไรประมาณนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากกว่าปกตินะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีรสนิยมค่อนข้างสูงชาวราศีพิจิกบางท่านนี่นะครับในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อาจจะซื้อข้าวของนะครับเพื่อเป็นของขวัญหรือว่าเพื่อเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวท่านเองในลักษณะแบบนี้อย่างเช่นคุณผู้หญิงก็อาจอยากจะซื้อของที่เป็นของแบรนด์เนมนะครับเช่นกระป๋องกระเป๋าอะไรประมาณนี้คุณผู้ชายก็อาจจะซื้อรงซื้อรถนะครับซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีซื้อเกี่ยวกับทางด้านของโทรศัพท์ในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นของแพงๆของที่มีมูลค่าค่อนข้างเยอะตัวท่านเองนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกทั้งชายและหญิงนั้นจะเป็นนักบริหารจัดการเกี่ยวกับด้านของการเงินที่ดีอยู่แล้วฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าเหรียญนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่เก้าเหรียญนั้นเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากก็ถือว่าดวงของผู้ที่เกิดราศีพิจิกพอเริ่มต้นศักราชใหม่ตัวท่านเองนั้นก็เฮงแล้วก็ปังมากถ้าเป็นเรื่องของการเงินถ้าหากว่าได้ไพ่เก้าเหรียญนี้นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่ และบางท่านนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้บ้านคือซื้อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ด้วยนะครับมูลค่าตั้งแต่ห้าจนถึงสิบล้านบาทหรือบางท่านนี่นะครับผมต้องการอยากจะได้รถใหม่สักคันหนึ่งบางทีบางท่านนั้นรถคันเดิมมันเก่าแล้วหรือว่าบางท่านนั้นมีรถอยู่แล้วคันหนึ่งก็อยากจะได้อีกท่านก็จะได้นั่นเองนะครับผมได้เป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนถ้ามีไพ่เก้าเหรียญนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกมีไพ่เดอะซันอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณเป็นไพ่ที่ให้โชคลาภอย่างยิ่งเลยนะครับชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับก็ถือว่าดวงของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นดวงที่เฮงและก็ปังมากๆถ้าเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็รวมไปถึงการงานด้วยนะครับ คราวนี้ไปคุยถึงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมแล้วก็ปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่หกถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่สองเนี่ยไพ่หกถ้วยนี่นะครับผมตามประสบการณ์ที่ผมดูมาถ้าเป็นผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณผู้ชายชาวราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นจะได้คู่ได้แฟนได้แฟนที่อายุน้อยกว่ามากๆบางท่านนี้ได้แฟนที่แบบเด็กมากๆเลยนะครับอายุอาจจะต่างกันเป็นรอบในลักษณะแบบนี้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นดวงของผู้ชายต้องบอกว่านี่คือดวงกินเด็กดวงได้เมียเด็กในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกถ้าเป็นไพ่หกถ้วยก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้คู่ได้แฟนนะครับที่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามีอายุมากกว่าบางทีอายุอาจจะต่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามประสบการณ์ที่ผมดูมานะครับว่าคุณผู้หญิงถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้แฟนที่เป็นผู้ชายที่เป็นเด็กกว่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่สี่ถ้วยแล้วก็รวมไปถึงไพ่สเตรนหรือว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งเนี่ยไพ่สองใบนี่มีลักษณะคล้ายๆกันถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นตัวท่านเองนะครับผมจะมีสเปคค่อนข้างสูงนะครับคนที่จะมาเป็นคู่เป็นแฟนของท่านถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเงินเรื่องของการงานต่างๆนี่นะครับอย่างน้อยๆก็คือต้องทัดเทียมกับท่านแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆถูกใจท่านจริงๆจะต้องเหนือกว่าท่านทุกอย่างนั่นเองนะครับท่านถึงจะยอมรับได้คือถ้าผู้หญิงชาวราศีพิจิกจะแต่งงานสักครั้งหนึ่งนี่นะครับตัวท่านเองนั้นไม่ได้นึกแค่ความชอบหรือว่าแรงปรารถนาของหัวใจเท่านั้นแต่คนที่จะมาเป็นคู่เป็นแฟนของท่านได้จะต้องพึ่งพาอาศัยได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญถ้าหากว่าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีพิจิกถ้าจะได้คู่ได้แฟนนี้นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้คู่ได้แฟนที่มีฐานะดีกว่ามากๆนะฮะหรือว่าคุณผู้ชายชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นเมื่อแต่งงานไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับชื่อทรัพย์สินต่างๆจะเป็นชื่อของฝ่ายหญิงเป็นส่วนมากอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่สิบถ้วยไพ่สิบถ้วยนี่ดีมากเลยนะครับไพ่สิบถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีหนึ่งในสามของไพ่ความรักนั่นเองนะครับไพ่สิบถ้วยก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกท่านใดที่เป็นโสดนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอนนะครับหรือคู่รักชาวราศีพิจิกบางคู่นั้นที่คบกันมานานแล้วนะครับคบหาดูใจกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันในช่วงของต้นเดือนมกราคมนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจริงๆแล้วไพ่สิบถ้วยนี่นะครับผมยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นมีโอกาสได้จัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งมีการรวมญาติกันนั่นเองนะครับมีการเลี้ยงฉลองมีการสังสรรค์หรือว่ามีโอกาสไปรวมญาติเนื่องในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญต่อครอบครัวของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Lover นะครับไพ่ The Lover นั้นบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ทั้งหญิงและชายเลยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนขึ้นได้นั่นเองนะครับบางทีบางท่านมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีมือที่สามมีคนอื่นเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับเพราะว่าคนคนนี้มีบุคลิกหน้าตาดีสเปคท่านนั่นเองนะครับ นั่นแหละนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความยุ่งยากใจจะเอายังไงดีนะครับคนเก่าก็ใช่คนใหม่ก็ใช่ในลักษณะแบบนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าขึ้นได้สำหรับทางด้านของผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับคู่หรือว่าแฟนของท่านก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สามดาบไพ่สามดาบนี่ให้ระมัดระวังนะครับคู่รักชาวราศีพิจิกบางคู่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือบางคู่นั้นอาจจะต้องมีการเลิกกันแยกกันอยู่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้อาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับผมอาจจะต้องมีการแยกกันอยู่หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนสองเดือนในลักษณะแบบนี้แต่ว่ามีโอกาสที่จะ return มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันใหม่คบกันใหม่ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับแต่บางท่านนี่นะฮะผมอาจจะอกหักนะฮะบางทีบางท่านชาวราศีพิจิกถ้าหากว่าได้ไพ่สามดาบนี่บางทีนะครับผมคบกันมาตกลงพูดคุยกันทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่ทำตามสัญญาไม่ทำตามคำพูดในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของอาการนอยอาการอกหักในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพิจิกได้นะครับผม และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ